เอ็นทีอีสานตอนบนสวัสดีค่ะ
เอ็นทีอีสานตอนบนสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการเที่ยวชอบชิม by NT E-SAN ตอนบนค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปเที่ยวสามที่ด้วยกันเลยแล้วจะไปที่ไหนกันบ้างคะพี่กุ้ง
ค่ะน้องโบวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นอีสานกันที่วัดชัยศรีค่ะ วัดชัยศรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณและเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีภูมิปัญญาของชาวชุมชนสาววิถีโบราณค่ะ
ค่ะ ทั้งความเป็นมาของชุมชนสาวัตถี และสังสิมชัย จะมีเรื่องเล่าความเป็นมาแบบไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็น ที Broadband บริการอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ความเร็วสูง ซิมไม by NT อินเทอร์เน็ตเร็วแรงคุ้มค่าทั่วไทย บริการเช่า Streaming System ให้เช่าชุดอุปกรณ์ Encoder เพื่อบริการสตรีมผ่านระบบ e-Entertainment บริการบีบอัดสัญญาณภาพเสียง และส่งสัญญาณขึ้นสู่ดาวเทียมแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการรับส่งสัญญาณโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ทั้งในและระหว่างประเทศ ทั่วทุกมุมโลก ผ่านโครงข่ายดาวเทียม
วัดชัยศรีหรือวัดใต้ สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด บนพื้นที่ สิบ ไร่ สองงาน ในยุคแรกเริ่มไม่ปรากฏนามเจ้าอาวาสค่ะ จนกระทั่งในสมัยหลวงปู่อ่อนสา วัดได้มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ทั้งด้านการศึกษา การปฏิบัติธรรมะ และการก่อสร้างวัตถุ จึงทำให้มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวนมากขึ้น สิ่งก่อสร้างส่วนใหญ่ประกอบด้วยไม้ที่แกะสลักลวดลายแบบช่างฝีมือท้องถิ่น หลวงปู่อ่อนสา ท่านได้มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำให้สิ่งก่อสร้างที่ปรากฏในปัจจุบัน นั่นคือสิมหรือโบสถ์ สร้างราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ค่ะ
ต่อมาหลวงปู่เปลี่ยน ฐิติปัญโญ ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาค่ะ ท่านได้พาญาติโยมพัฒนาวัดชัยศรี สืบทอดมาเป็นอย่างดี จนกระทั่งท่านได้มรณภาพเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ค่ะ ต่อมาทางวัดชัยศรีได้ประสบปัญหาคือไม่มีพระอยู่จำพรรษา ทำให้เกิดการสูญหายของโบราณวัตถุและศิลปวัตถุ เนื่องด้วยขาดคนดูแลรักษา และสูญเสียแหล่งเรียนรู้ ศูนย์รวมใจของชุมชนไปจนเกือบหมดค่ะ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระอาจารย์วสันต์ มหาปัญโญ หรือพระครูปัญชยากร ท่านได้เดินทางมาจากจังหวัดนครพนม มาจำพรรษาที่วัดชัยศรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน และท่านได้นำชาวบ้าน พระ เณร ทำการฟื้นฟูวัดชัยศรีขึ้น ทั้งในด้านประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และถาวรวัตถุ เสนาสนะในวัดได้กลับมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างปัจจุบันค่ะ
ค่ะ ส่วนทางด้านสถาปัตย์ได้แก่สิมหรือโบสถ์นั่นเองค่ะ มีลักษณะสิมทึบสร้างขึ้นภายใต้อิทธิพลของช่างยวนค่ะ ตัวอาคารก่ออิฐถือปูนอยู่ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสามห้องค่ะ ตั้งอยู่บนฐานสูง มีมุกยื่นออกมา และมีรั้วระแนงไม้ ประดับด้วยแผ่นไม้แกะสลักเป็นรูปม้า มีบันไดขึ้นเฉพาะด้านหน้านะคะ ราวบันไดทำเป็นรูปม้า ก่ออิฐฉาบปูน ผนังด้านข้าง เจาะช่องหน้าต่างจริงค่ะ เฉพาะช่องกลางนะคะ พื้นที่อาคาร ด้านนอก ต่อหลังคาพารายยื่นออกมา และมีรั้วระแนงไม้ ประดับด้วยแผ่นไม้แกะสลัก เป็นรูปม้าล้อมรอบค่ะ โดยสิมหลังนี้ควบคุมการก่อสร้างโดยพระอาจารย์อ่อนสา ภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงทรงหลังคา ได้รื้อม้า ประดับราวบันไดและรั้วระแนงไม้ออกค่ะ แล้วจึงก่อกำแพงแก้วเพิ่มเติม
ด้านจิตรกรรมฝาผนังหรือหูปแต้ม ได้วาดภาพเต็มผนังพื้นที่ทั้งด้านนอกและด้านในของอาคาร ด้วยเทคนิคใช้สีขาวทารองพื้นก่อนร่างภาพ ระบายสีฝุ่นวรรณะเย็น ได้แก่ คราม เหลือง ขาว เขียว น้ำตาล และดำ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับวรรณกรรมลุ่มแม่น้ำโขง เรื่อง สังสินไชย หรือที่ชาวอีสานเรียกว่า สินไซ ลักษณะเด่นคือ มีการแสดงเนื้อหาที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน แม้การลำดับภาพและเรื่องราวไม่ต่อเนื่องกัน แต่ช่างได้ใช้วิธีการบรรยายภาพด้วยตัวอักษรไทยน้อยประกอบ นอกจากสินไซแล้ว ที่ผนังด้านนอกยังมีภาพวาดพระพุทธรูปประทับนั่งเหนือซุ้มหน้าต่าง มีภาพนรกภูมิที่ผนังด้านหน้า ส่วนทางด้านในมีการวาดภาพแต่ละด้านดังนี้ ทิศใต้เป็นฉากต่อสู้ระหว่างสินไซกับกองทัพของยักษ์กุมภัณฑ์ ทิศเหนือเป็นฉากต่อสู้ระหว่างสินไซกับกองทัพของวรุณนาค ทิศตะวันตกเป็นภาพม้วนชาดก ซึ่งเฉลยว่าตัวละครใดได้เกิดเป็นบุคคลใดในสมัยพุทธกาล และทิศตะวันออก ตำแหน่งเหนือประตูทางเข้า มีภาพยักษ์กุมภัณฑ์ไปสู่ขอนางมณฑา ซึ่งเป็นตอนจบของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ภูมิปัญญาความเป็นมาของคนอีสาน มีเรื่องเล่าจากวัฒนธรรมภูมิปัญญาสาววิถี ณ โรงเรียนบ้านสาววิถีค่ะ บ้านสาววิถีถือเป็นหมู่บ้านที่มีหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตค่ะ เนื่องจากพบรอยคูน้ำล้อมรอบชุมชน และมีความเจริญทั้งด้านพุทธศาสนาวัฒนธรรม เรื่องเล่าผ่านศิลปะหมอรำพื้นบ้านภาคอีสาน โดยพระครูปุญชยากร ท่านได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสาวิถี ได้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดชัยศรีขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นสู่ปัจจุบันค่ะ
แต่เนื่องจากพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดชัยศรี มีโครงสร้างเป็นไม้ไผ่ไม่แข็งแรง พระครูบุญชยากร และนายวรศิลป์ นิลเขต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาวะถี ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือกันในการจัดทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน โดยใช้อาคาร ป หนึ่ง ของโรงเรียน ได้มีพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แบ่งออกเป็น สาม ห้อง ห้องที่หนึ่งและห้องที่สอง เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ของชาวบ้านสาวัตถีในสมัยก่อน และห้องที่สามจะเป็นเรื่องราวของสินไซ วรรณกรรมสองฝั่งโขง ที่กลายเป็นหัวใจของคนที่นี่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้เรามายังโบราณสถานปางกู่กันค่ะ ณ ที่บ้านโนนกู่ มีข้อสันนิษฐานกันอยู่สองข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง เล่าว่าเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน ที่ตั้งปางกู่ ปัจจุบันเป็นที่อยู่ของชาวระว้าหรือชาวขอม ซึ่งมีอำนาจยิ่งใหญ่ปกครองมากในยุคนั้นราว เก้าร้อย ปีที่ผ่านมา ในยุคนั้นพระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมากค่ะ โดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สี่ แห่งอาณาจักรศรีโคตบูรณ์ เมื่อเจ้าอนุรุตของพม่าทราบข่าว เกรงว่าจะเสียประเทศให้กับขอม จึงได้ทำการยกทัพ ไปกวาดต้อนทำลายสิ่งสักการะบูชาของขอม เป็นเหตุทำให้กู่เหลือแต่ซากในปัจจุบันค่ะ
ข้อที่สอง คาดการณ์ว่าสมัยนั้นได้มีการประกอบพิธีบรรจุพระอุรังคธาตุ ของพระพุทธเจ้าที่ภูกำพร้า ปัจจุบันคือวัดพระธาตุพนม มีการประกาศว่าผู้ใดอยากได้บุญกุศลมาก อายุมั่นขวัญยืน ให้นำศิลาคนละก้อนสองก้อนตามกำลัง ไปสมทบสร้างพระธาตุ เมื่อทราบข่าวชาวบ้านสาวัตถีได้พากันนำก้อนศิลาที่หนองกอย ไปสมทบสร้างพระธาตุ พอตกกลางคืนเชื่อว่ามีเทพยดาทั้งหลายพร้อมกันเนรมิตก้อนหินให้เป็นเจดีย์ขึ้นอย่างมหัศจรรย์ ข่าวแพร่เร็วไปยังเมืองสาวัตถี เมื่อทราบว่าพระธาตุสร้างเสร็จแล้ว ไม่สามารถนำศิลาไปร่วมสร้างพระธาตุพนมได้ จึงได้นำศิลาที่เหลือทำเป็นวิหารเคารพสักการะ
โบราณสถานบ้านกู่ มีลักษณะเป็นซากโบราณสถานหินศิลาแลง เหลือเฉพาะฐาน มีขนาด แปดคูณสิบหก เมตรค่ะ บริเวณด้านหน้าฐาน มีชิ้นส่วนใบเสมาหินทรายปักอยู่หลายใบค่ะ อยู่ในช่วงของศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด เป็นวัฒนธรรมของเขมร ปัจจุบันมีการจัดตั้งสำนักสงฆ์ขึ้นบริเวณใกล้เคียงซากโบราณสถาน ทั้งนี้โบราณสถานได้ขึ้นทะเบียนในราชานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง ลงวันที่ แปด มีนา พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ค่ะ ชาว เอ็น ที ขอเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าวิถีชาวบ้าน พบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เราชาว เอ็น ที ขอเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าชาวบ้านพบกันใหม่
อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตออนไลน์ไม่มีสะดุดกับ เอ็น ที Broadband และ SIM My by เอ็น ที เอ็น ที มีบริการทั้งเน็ตบ้านไฟเบอร์ความเร็วสูง และซิมโมบายโทรคุยสะดวกราคาสบายกระเป๋า สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่